ครับสวัสดีครับเออมื้อนี้มา แนะนำวิธีแก้ แก้ไก่ ปลายปีกไก่ขดนะฮะ ปลายปีกไก่ขดเกิดจากอิหยังติแต่ปัญหานี่มันสิมีอยู่ดอกท่านอาจสิบ่ได้สังเกตหรือว่าท่าน บ่รู้มาก่อนหรือว่าจั่งใดผมก็บ่เคยเห็นผู้ใดเอาลงเด้แต่ว่าผมอะพ้อปัญหาแบบนี้หลายครับ อ่าซูมเข้ามาเบิ่งไกลหน่อย นี่ครับปีกมันแต่น้อยๆมันสิเป็นจั่งซี้ครับ อย่านอนใจครับเห็นแบบนี้อย่านิ่งนอนใจ เห็นเห็นปีกเขาเป็นจั่งซี้ มันมีผลครับ มันจะอยู่จั่งซี้จนว่าปีกเส้นนี้สิหลุด ปีกใหม่สิป่งขึ้นมาเนี่ยปลายปีกเขามีปัญหาปลายปีกมันสิงอนี่เห็นบ่เริ่มงอแล้ว อ่านี่ครับปลายปีกมันงอแล้ว เออเพราะว่าขนเขาเบ็ด ขนเขาสิ มันสิเบ็ดไป ไปพาปีกมันไปอืม นี่ครับ นี่ครับตอนนี้ก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่ามันยังแก้มันแก้ได้ครับเพราะมันบ่ได้เป็นที่ปีกไก่มันเป็นที่ขนมันบัดนี้ ถ้าเราอั่นบ่รักษาบ่บ่บ่ไอ้แก้นะครับ นี่ครับถ้ามันใหญ่มาแล้ว เบิ่งปลายปีกครับ นี่คือปลายปีกไก่ที่มันใหญ่มาแล้วครับปลายปีกบ่สวยครับตีได้ครับแบบนี้บ่มีปัญหาแต่ว่า มันบ่สวยนะครับมันกางบ่สุดมันมันมีปัญหาอะ เบิ่งสิยืดให้เบิ่งข้างนี้นี่คือนี่คือข้างข้างข้างที่มันเป็นเนาะอืม มันบ่สวยแม่นบ่ บ่สวยอ่า มาเบิ่งข้างที่เขาปกติอ่าข้างที่เขาปกติ มันเออมันมันต่างกันครับเออ ถามว่ามีปัญหาเรื่องตีบ่บ่มีหรอกตีได้แต่ว่า สิเอิ้นว่าไก่มีตำหนินั่นก็บ่เชิงนะฮะแต่ว่ามันบ่มันบ่ดีมันบ่สวยอือ วิธีแก้ ที่แก้แก้แต่น้อยอย่าให้เป็นจั่งซี้เด้อแก้แต่น้อยครับ นะฮะ ให้ตัดปีก อืม ตัดปีกที่มันพาที่มันพาปีกมันงอนะฮะ คือปลายปีกที่เขางอนี่ปลายปีกเขางอ แต่เราก็เบิ่งขน ขนใหม่ที่เขาแทงขึ้นมานี่อย่าไปตัดเด้อครับ ขนใหม่ตัวนี้ตัวนี้ตัวที่มันเป็นบัวบ่ให้ตัดให้ตัดแต่ขน ขนที่มันเป็นขนเก่า อ่าตัดทิ้ง ตัดทิ้งครับ อย่าตัดหลาย <laughs> ตัดแต่เฉพาะปลายๆที่มันงอครับถ้าตัดหลายเพราะว่าปีกมันโดด ปีกตัวนี้มันโดดถ้าเราไปตัดหลายนี่ปีกมันโดดมันสิหักครับ มันสิเป็นไก่ปีกว่างปีกหักมันบ่ว่างแล้วมันสิหักขนบ่งาม ตัดแต่ปลายครับ เราตัดตัวปัญหาออกคือว่าตัวพาปีกงอนี่คือตัวนี้ อืม เนี่ย ปลายปีกเขาสิงอบ่งาม นี่ฮะ บัดนี้เขาตัดขนตัวนั้นออกแล้ว ปีกเขาสิบ่มีตัวบังคับอ่า ปลายปีกเขาสิบ่มีเส้นบังคับให้มันให้มันง่ำลงไปอ่ามันสิอยู่ปกติของมันบัดนี้ เขาสิหายเอง ไม้แก่ดัดดัดยากครับถ้าไม้อ่อนดัดง่ายเออเราดัดได้เออแต่เป็นแบบนี้แล้วคือเสียก็บ่เสียดอกก็ตีได้อยู่แต่ว่ามัน ปลายมันเสียแล้วปลายปีกอืม เนี่ยมันบ่สวยเนาะ อ่า มันได้แค่นี้อะเบิ่งใส่กันกับข้างที่มันปกติเออมันต่างกันครับ อ่ะมันก็เวลาตีก็บ่มีปัญหาดอก แต่มันหั้งยืดออกบ่สุด ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ฮะ สวัสดีครับ